สองร้อยถุงแก่ตรีธนกฤษพันรอดผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสองเพื่อส่งไปมอบให้แก่กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ชายแดนไทยกัมพูชาและประชาชนที่ได้รับ
กลับมาแล้ว
คนผู้สูงอายุหกสิบสาม
กลับมาอีกครั้งนะครับกับ
คน ผู้พิการ
ไลฟ์
สิบ คน ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง
กันต่อ
สามสิบ คน และผู้ป่วยจิตเวช
ก็
ห้า คน มีหน่วยงานต่างๆอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆอาทิ
อะไรเนี่ย เอ้ยโทษครับ
ด้านที่พักอาศัย
อืม
ผู้อพยพที่นอนหมอนมุ้งครบทุกคน
อะไรเนี่ยฮะ โชว์
ด้านอาหารบริการอาหารในแต่ละวันให้ครบหนึ่งวัน
โชว์อะไรตอนนี้ ฮะ ฮะโชว์อะไร
และอาหารรสจืดสำหรับและอาหารพื้นถิ่น เช่น ปลาป่น ลวกผัก แกงหน่อไม้ แกงอ่อม จัดกิจกรรมนันทนาการให้ผู้อพยพได้ผ่อนคลาย
เลิก
อาทิโรงเรียนบ้านหนองขอนจัดกิจกรรมวาดภาพระบายสีสำหรับเด็กชุดปฏิบัติการกิจกรรมพลเรือนมณฑลทหารบกที่ยี่สิบสอง
ระหว่างรอแชท สักครู่หนึ่ง เดี๋ยวก็มา
จัดกิจกรรมนันทนาการและดนตรีสัมพันธ์กับผู้อพยพ
ดูก่อน กดดู ไลน์นี้ ไอ้นี่ของของจริง
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอน้ำยืนจัดโครงการทำน้ำยาล้างจาน
คนดูไม่มีคนดูเลย
จากนั้นเสด็จไปทรงเยี่ยมประชาชนและพระราชทานชุดสมุดระบายสีแก่เด็กเล็ก รวมทั้งไอศกรีมแก่ประชาชน ศูนย์พักพิงชั่วคราวแห่งนี้มีประชาชนอพยพมา
โอ้ย กดเข้าไม่ได้อืมกดเข้าได้แล้ว
สามร้อยหกสิบแปด คน มีหน่วยงานต่างๆหมุนเวียนมาจัดกิจกรรมสันทนา
มา
ศูนย์การเรียนรู้อำเภอเดชอุดม จัดกิจกรรมนันทนาการเล่นเกมร้องคาราโอเกะ
กันอีกครั้ง กันอีกครั้งนะครับก็
เจ้าหน้าที่จากศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติคลองป่ามันจัดกิจกรรมวาดภาพระบายสีเด็ก ทั้งนี้จังหวัดอุบลราชธานีตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวในเดชอุดมทั้งหมด เก้าสิบห้าศูนย์เพื่อประชาชนอพยพจากอำเภอน้ำยืน อำเภอน้ำขุ่นและอำเภอนาจะหลวย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา มีประชาชนอพยพจำนวนสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบห้า
หนึ่งขอปิดก่อน ก็
คน โอกาสนี้มีพระปฏิสันถารกับผู้สูงอายุ
อันหนึ่ง กดไลค์ผิด
ทรงสอบถามถึงความเป็นอยู่
เออ
ด้วยทรงห่วงใย
กดไลค์ล่าสุดดิ
ซึ่งทรงติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชามาโดยตลอด
กำลังไลฟ์อยู่ เออ
วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกา พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมสิทธิพงศ์เสด็จไปหอราชวงศ์อนุสรณ์พระบรมหาสมุดแห่งชาติ
ใครเข้ามาดูแล้วครับช่วยฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
ทรงเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในอภิลักขิตสมัย หนึ่งร้อย ปีวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
อืม ปักหมุดไว้
พระมหาธีรราชเจ้า ซึ่งมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์
อืม สิบนั่นล่ะ รอแป๊บนึง
และสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติ ร่วมกันจัดขึ้นในกิจกรรมท่องเที่ยวพิพิธภัณฑ์ในยามค่ำคืน Night at the Museum Festival สองพันยี่สิบห้า
โอ้ย
โอกาสนี้ทรงเปิดนิทรรศการสยามพิพิธภัณฑ์
ตรงนี้ดีกว่า ก็
ณห้องเทววิทัศน์ชั้นสอง
กราบสวัสดี เอ้ย สวัสดีไปแล้ว
นำเสนอข้อมูลการเตรียมจัดงานสยามรัฐพิพิธภัณฑ์
ลืม วันนี้จะพูดเรื่องอะไรดี
หรืองานมหกรรมแสดงสินค้านานาชาติตามแผนที่จะประชาสัมพันธ์ศักยภาพของชาติให้เป็นที่ประจักษ์ให้กับประชาคมโลก
ดูก่อน อ่านแชทแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ อ่ะคนดูนะเอ้ยดูหนึ่ง
ปีสองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ซึ่งครบรอบสิบห้า
สักครู่
ปีแห่งการครองสิริราชสมบัติ นอกจากจะเป็นการเผยแพร่ผลผลิตของประเทศให้เป็นที่รู้จักแก่นานาชาติแล้วยังเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจภายหลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งด้วย ส่วนที่ห้องวรสมิทชั้นสี่จัดแสดงนิทรรศการฉัตรรัตน์ณศพแรกสู่บ้านฝั่งอารยะ
การแสดง นะฮะ
มีเนื้อหาถึงพระราชพิธีบรมราช
อืม แล้วแต่ละกัน
พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่
วันนี้
อันเป็นวาระราช
เข้าสู่ กับเจมโฟ
สำคัญที่ประประยุกต์สู่สากลเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทย
อีพีแรกนะครับ ที่ ผม
ที่มีเจ้าเมืองต่างประเทศเสด็จร่วมงาน
ถ้าเคย ยังไม่เคยทำเลย
สิบสี่ชาติ รวมถึงผลงานศิลปะของจิตรกรชาวอิตาเลียนที่เข้ารับราชการในราชสำนักรัชกาลที่
แต่เลข มาไลฟ์แบบนี้ ให้คนดูฟัง ละกัน
หก ที่บริเวณโถงชั้นหนึ่งจัดแสดงนิทรรศการพิเศษชุดสุดขอบฟ้าพระประสงค์นิกรณศพสุดท้าย
วันนี้ ไลฟ์อาจจะสั้นหน่อย โอ้ยเหี้ยหกหกหก
มหาวชิราวุธ
หกแล้ว เกือบหกแล้วเออ
ลาวา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า
เราตาย
นำเสนอความเจริญรุ่งเรืองตลอด สิบห้า ปีรัชสมัย
เอาแป๊บนึงสักครู่นะครับ
ผ่านภูมิทัศน์ดาดฟ้าของอาคารสถานในสมัยรัชกาลที่ หก
ดูดิ
และสื่อสิ่งพิมพ์ที่เกี่ยวกับการจัดงานสยามรัฐพิพิธภัณฑ์
กดไลค์ด้วย
รวมถึงโฆษณาจากร้านต่างๆ
หรือกดไลค์ให้ตัวเอง
และของชาวดัตช์ชาวต่างชาติ
อ่ะ
ที่สะท้อนสภาพเศรษฐกิจและสังคมในสมัยรัชกาลที่
กดดูด้วยจะมาดู
หก
เปิดไลค์ด้วย
แสดงให้เห็นถึงพระราชปณิธานที่จะทรงพัฒนาประเทศให้ทันสมัยในทุกมิติ และยกระดับสยามให้ทัดเทียมนานาอารยประเทศ
ตอนนี้ผมไลฟ์อยู่นะฝากด้วย
ผู้สนใจเข้าชมนิทรรศการได้ที่หอวชิราวุธานุสรณ์ใน
กับ <laughs>
เวลาราชการ
กับ
วันนี้เวลา หกนาฬิกาห้าสิบสามนาที
กับเป็กกับ
พระบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมสุขยุคล
ป่า นะครับ
เสด็จออกพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ตอนนี้
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ผมรู้สึกว่า
ถวายภัตตาหารเช้า ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ไม่อยากเล่นอะไรเกมอะไรดีแล้วอยาก อยากเมาส์ดีกว่า
ถวายแด่พระพิธีธรรมในตอนค่ำ
ไปว่าได้
หม่อมเจ้าศรีสว่างวงศ์ยุคลทรงเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพ
นะ ก็
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ไม่อยากจะพูดเลย ทั้งนั้นเลย
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
เรื่องเพื่อนตัว เรื่องเพื่อนของเจมเจมอทั้งหลายอะ
ในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ
ที่ชอบมาด่าเจมอนั่นแหละ
และพระพิธีธรรมจากวัดราชสิทธาราม และวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
เดี๋ยวฝากด้วยนะครับ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้กับช่อง
วันนี้เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบหกนาที
เจมอคุงด้วยนะครับ
นายเกษมวัฒนชัยอมรตรี เป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพ
ผมจะเล่าเลยแล้วกัน ระหว่างรอคุณดู
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
หนึ่ง ชื่อ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการถวายภัตตาหารเพลแด่พระพิธีธรรม ที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ
ชื่อเหมือนใครชื่อผมเมื่อก่อนผมชื่อ
จากวัดประยุรวงศาวาสและวัดจักรวรรดิราชาวาส
ตีเล็ก
เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที
แล้วก็
นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ตอนอยู่วัด สีผมชื่อตีเล็กจริง ก็มาเปลี่ยน ชื่อว่าจิชิโมนี่แหละครับ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพเป็นพระพิธีธรรมจากวัดประเวศวงศาวาสและวัดจักรวรรดิราชาวาส
ก็ ประวัติ ช่องนี้ จากไรก่อน ตอนแรกชื่อว่า ชื่อโมชาแนลก่อน แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นต้นกล้าชาแนล แล้วก็สุดท้ายก็มาเปลี่ยนนี่นะครับเจมอคุง
ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ที่โจดูกันอยู่
ให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญของพระราชทานไปมอบแก่ญาติครอบครัวพลทหารกฤตกร
นะครับ ก็
สร้างระยะ ซึ่งเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่
คราวนี้ผมแบบสุภาพ
ในการป้องกันอธิปไตยและสถานการณ์ชายแดนไทย
ไม่เรียบร้อยไม่ได้ผมว่าหาหา คนดูบอกว่าหาเจมอคุงไม่ลงทุนได้ยังไง
เมื่อวันที่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เออ ผมไม่มีเสื้อจริงๆ
ในจากนั้นองคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสความเสียพระราชหฤทัย
อ่า
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ครอบครัวพลทหารกฤตกร
ก็ไลน์นี้ ฝากถึงเพื่อนอยากเล่าถึงเพื่อนมาก
ได้รับทราบอย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
เรื่องของเจมอ คน ที่
ในโอกาสนี้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพ
อยู่ ใน เรียนนี้ แต่ผมบิด
พลทหารกฤตกรสร้างระยะ
<laughs> ให้มีปัญหาคนดูนี่แหละครับ
ณลานพิธีวัดหนองตะคองอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีมีข้าราชการทหารและประชาชนเข้าร่วมไว้อาลัยและร่วมงานพิธีจำนวนมาก
ผม เจโมอยากอยากขอโทษ เพื่อนๆทุกคน บอกว่า ผมบิดหาคนดูนี่แหละฮะ ไม่ต้องตกใจ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ไม่นอนใจแน่นอน ไม่ไลฟ์ประมาณ
ให้นางรมิดา หลวงธิติสกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร
ตั้งแต่ ยี่สิบแปดเอ้ยตั้งแต่
เชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
นู่นแล้ว ทั้งเดือนเลย
ไปวางที่หน้าหีบศพ
สองเดือนหายไปเลย
จ่าสิบเอกกฤษดาหานสุโภ
ผมไม่ไลฟ์ประมาณสองเดือน
กำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา
ฝากด้วยนะครับ
โดยพระราชทานเพลิงกุศลณวัดป่าโมก
กับช่อง เจโมคงด้วย
อำเภอกุดบากจังหวัดสกลนคร ในโอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเชิญพวงมาลาพระราชทานพวงมาลาประธาน
อันนี้ เราเปิดเพลงให้ฟังดีกว่า แบบเมาส์เยอะแล้ว เสียเวลาเปลืองเปลือง
และเชิญพวงมาลาวางที่หน้าหีบศพด้วย
เปลืองน้ำลายเปล่าๆ รู้ว่าใคร
ต่อจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร
เจโมคงรู้แล้ว เดี๋ยวจะบอกคนดูให้ทราบว่า
เชิญเงินช่วยเหลือและตะกร้าสิ่งของพระราชทานของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ครอบครัวของจ่าสิบเอกกฤษดา
ทราบว่าเขาเปิดเพลงให้ฟังก่อน ก่อนที่ จะไลฟ์ไป
ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับศพผู้เสียชีวิต
เปิดเพลงไปหนึ่งครับ สักประมาณห้านาทีพอ
พระราชทานน้ำหลวงและพระราชทานเพลิงศพ
สองนาทีพอแล้วกัน
ปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ขออภัยด้วย ต้องรีบนิดนึง
ของครอบครัวของกำลังพลที่เสียชีวิตอย่างหาที่สุดมิได้ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายณรงค์ เทพ นาผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ช่อดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบเอกสุชาติพรหมลาจ่าสิบเอกโสพลผลยาจ่าสิบตรีวานิชพรหมาสิทธิ์
เดี๋ยวเปิดเพลงก่อน
พลทหารปิยชัยเพื่อบุญนาค
ขออนุญาตเปิดเพลงนะคะ
พลทหารอดิศรสิงห์สาขาและพลทหารพงศธรเครือทองกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บและเข้ารักษาณโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์
นี่ ผมเปิดดูไลฟ์ ไลฟ์ใครดีครับ ระหว่าง
ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับกำลังพลทั้งหมดและคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์
ไอเค ลูกเอ กับ ให้ผมเปิดเพลง
อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้
เออแป๊บหนึ่งนะครับก็ สำหรับวันนี้ผมจบ ไลฟ์ก่อนนะครับ สวัสดีครับ